ว่าพอดีเลย เพิ่นพากันเฮ็ดหยังน้อนี่ ขออนุญาตเด้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ พากันเฮ็ดหยังหั่นก้อยบ่ครับ
อันก้อยครับพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องหน้ามั้งเนี่ย
ฮะ ให้เบิ่ง
โสดโสดครับโสดครับ
โสดโสด <laughs> โอ้เฮือนหลังนี่ตรงข้ามนี่
เงื่อนตรงเงื่อนนี่เงื่อนนั่นนี่ครับ ศาลากับประชาคมครับ เฮ้ยครับขึ้นละ
อันนี้เป็นวิสาหกิจหมู่บ้านบ่ครับ
เฮ็ดไปใส่สังฆทาน
โอ้สังฆทาน
แม่น
มื้อใดก็มีมื้อใดครับนี่
ปล่อยไหมมาไหม
วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยแหละค่ะ
ยี่สิบห้า สังฆทานวัดอันนี้เนาะวัด
สังฆทานมาเจ้าไอ้
วัดวัดโนนหุ่ง
วัดดนุศิลารามไอ้เจ้าคณะอำเภอบุญทลีครับ
โอ้
ช่องหยังละเจ้าพอสิ
บุญทลิกบัวขาว
บุญทลีบัวขาว
ข่อยจื้อเจ้าอยู่ว่าแต่เจ้าขี่รถ
แม่นบ่
ช่องหยังเกาะ
จำเสียงก็ฮู้แล้วเนาะส่วนใหญ่บ่ค่อยได้ออกหน้าเนาะ
ครับมาเบิ่งครับข้างในครับมาเบิ่ง
มันบ่มีไผถ่ายให้ติล่ะ ถ่ายผู้เดียว
รวมรวมพ้นครับเบิ่งข้างในครับเขาเฮ็ดจังไหนคอย
อ่าเบิ่งด้านนี้
คอยพี่น้องคอย
นี่ครับ พี่น้องเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกัน หั่นกอยครับ มีงานบุญสังฆทานวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาบ่ครับ มาเด้อครับพี่น้องบ้านโนนหุ่งครับ มีงานบุญครับ อันนี้ก้อยไปเอาหม้องไหนมาครับนี่ คือหลายแท้ โอ้ มื้อนี้ผมมาโชคดีพอดีเห็นเพิ่นเฮ็ดพอดีนี่ ปกติบ่เห็นง่ายๆเด้ครับนี่ <laughs> ปีละเทื่อเนาะ ครับผมวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ งานบุญบ้านโนนหุ่ง เบิ่งทางนี้ต่อครับ โอ้
อยู่ทางไหนเนาะค่ะ
บุญทลิกบัวขาวครับแม่ เคยเบิ่งบ่
บ่บ่ทัน
เขาดังแล้วได้บุญทลิกเฮา
โอ้เห็น
ตัวนี้ง่ายบุญสังฆทานนะครับเด้อกำลัง
เห็นบ่อัน
ผลิตกอยครับ
พระเขาอันพระ พกพระบ้านหนองแสงนั่นเห็นบ่ พระออกหนองน้ำบ่นะ น่าจะฮู้กันทั่วอำเภอแล้วมั้ง
แต่ว่าได้ยินได้ยินอยู่
อันนี้ต้องมักไว้จักมื้อครับนี่
นี่ตัวนี้เอาขึ้นได้แล้ว
มันนี่ขึ้นได้แล้ว ขั้นตอนการเฮ็ดมันก็ยากเติบเนาะ
คนก็ดูอย่างไหนก็หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ อยากได้หัวน้อย
เห็นกล้องบ่ได้พากันม่วนบัดนี้เนาะ
สีสัน
ใจห่อนนี่ไอ้ก็หน้า
กินเลย
หน้าก็ไฟไอ้ห่อนกัน เฮ้ยเป็นเป็นนางเอกเลยบอกบอกนะ
นี่ครับหัวกอยบ่ท่านได้
จะเป็นนางเอกเอาการ
เพื่อ พอครับ
วิธีการ
ก่อนจะเป็นกอย
ครับล้างออก
บ่แล้วให้เพิ่นไปเห็นตัวเป็นหัวก่อน
การการการเริ่มต้น
นี่ครับเป็นหัว
ก่อนก่อนจะเป็น ก่อนจะเป็นกอย
ก็จะเป็น ก็จะเป็นกอยไปได้
โอ้ย พูดฟานแล้ว
ก็สิได้กิน
ให้ก้นหนวดครับพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวมืองานผมจะมาถ่าย
ครับ
วิดีโออยู่ครับ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้านี่
ยี่สิบห้ายันนี่แหละปวดล่างอ่ะไว้ดีก้นหนวดออกแล้ว
แจไกล
ก็ดี
งานแบบนี้บ้านอื่นมาได้บ่ครับนี่
ได้เบิด
ใส่เบิดเนาะมารวมเฮ็ดบุญนำกันเนาะ
จ้า
ใครอยากมาเฮ็ดบุญก็มาครับ เฮ็ดบุญสังฆทานนำกันบ้านโนนหุ่งครับ
ครับ
ครับ
กะอาที่รอไอ้หนุ่มเหมือน
โอ้ยไกลไกลเปิดอีกสักก่อน
แน่